คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เอาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะเนาะ เขาเหมือนเขาอยากจะเปิดใจกับคุณนะคะ อยากจะพูดอยากจะเคลียร์อยากจะหันหน้า เข้าหากันแบบที่แบบว่า ไม่ต้องมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอีกต่อไปแล้ว คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบ พยายามปิดบัง อารมณ์ ความรู้สึกพรางตัวเองภายใต้แบบหน้าตึงๆ ไม่หือ ไม่อือ จนบางทีอ่ะเผลอแบบ control ในความเป็นตัวของตัวเองในการที่อยากจะแสดงออกมาด้วยซ้ำนะคะ อืม Hold me tight don't ever let me go กอดฉันแน่นๆสิ อย่าปล่อยให้ฉันไปไหนเลยนะ นะคะ อืม คือเขาอาจจะเป็นคนที่จริงๆมันมีด้านอ่อนไหวและเปราะบางเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยให้ใครเห็นนะคะ อาจจะคงกลัวเสียฟอร์มมั้งด้วยอาจจะมีหัวโขนเลยบางอย่าง แต่ตอนนี้เขาอยากจะแสดงนะคะ ความเป็นของตัวตนของตัวเองขึ้นมา แม้กระทั่งด้านที่แบบว่า ฉันต้องการอ้อมกอดนะ ฉันต้องการความอบอุ่นนะ อยากอยากที่จะแบบเดิน ต่อแตะต่อแตะเข้ามาหา แต่ก็กลัวกลัวกล้านะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรือเขาอะค่ะ ยังคงมีความเป็นเด็กในตัว ยังมีด้านที่รู้สึกไม่ปลอดภัย นะคะ แต่ก็อยากเดินเข้ามาเหมือนกัน แอบกลัวเข้ามาว่าแบบว่าจะโดนคุณว่าไหมถ้าเกิดก่อนหน้าเนี้ยนะคะ เขาไม่น่ารักมาก่อนอ้อบางคนมีอารมณ์ที่เหมือนเด็กที่ห่วงของ กลัวจะเสียจะเสียสิ่งที่ตัวเองรักไป นะคะ คือคือก่อนหน้านี้คุณก็อยู่ของคุณอาจจะดูแล take care เป็นความอบอุ่นให้เขาแต่เขาเหมือนไม่ค่อยสนใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนวันเนี้ยคุณอาจจะแบบฉันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คำว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่อะนะ ไม่ได้แปลว่าต้องไปมีความสัมพันธ์แบบ เริ่มต้นในการขับเคลื่อนในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ย อะเด็กน้อยบางคน นะคะกลัวหนูกลัวจะเสียของรักไปอ่ะ อืม น่าตีเนาะ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ คือแม่หมอเป็นคนที่ไม่ได้มาสับไพ่ปั๊บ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 แผ่นกล้องลงมา แต่ก็หยิบสดนะ จากไพ่บรรดาร้อยสำหรับสองมือเนี่ยค่ะ บางคนถามพี่หยิบสองมือเลยเหรอ อ๋อใช่ เพราะมันเพราะมันมีมันมีสองฝั่ง ฝั่งนี้ห้าตะกร้าไอ้สามตะสี่ตะกร้า นะคะ ฝั่งนี้อีกสาม อีกตั้ง ไม่ต้องงง นะคะอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งพูดแบบเดินแบบไปเริ่มกับคนอื่นใช่ไหม If I didn't know you are with someone else, I wouldn't be this way. เขาบอกว่าถ้าเขาไม่รู้ว่าคุณแบบไปกับคนอื่นหรือมีคนอื่นนะ เขาคงไม่เป็นอย่างนี้เป็นยังไง เออ บางคนบอกคิดไปเองมโนฉันยังไม่มีใครเลย รู้ป่ะ อ่ะ เขาอาจจะหวังให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น บางคนถ้าจบไปแล้วเขาอยากจะฟื้นคืนชีพมาใหม่ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ เพราะบางคนก็แบบว่าเขารู้สึกเหมือนคุณเปลี่ยนไปแล้วเหมือนกันนะ เออกลัวแบบว่ามันคงไม่ง่ายเลยสินะที่คุณตอนนี้คุณกับเขาสถานการณ์มันแบบมันสถานะมันเปลี่ยนไปอะมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะมันถึงมีด้านที่แบบ ไม่ปลอดภัยบางอย่างอะเออ insecure บางอย่าง กลัวๆบางอย่าง มันยาว <laughs> สรุปแล้วกันนะคะ เพราะนี่มันมาจากเนื้อเพลง เขาบอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เขาอยากจะอยู่กับคุณนะคะ แล้วก็ลึกๆเขาก็รู้ว่า คุณน่ะรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมเออ เนี่ย คือมันมันเป็นเพลง To Be With You ของ มิสเตอร์ Big นะคะ น่าจะเป็นยุค eighty อะไรเงี้ย เออ นะคะ เขาอาจจะชอบฟังเพลงเก่าด้วยป่ะ เขาคิดว่าเขาบอกว่าคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เขาอยากจะอยู่ด้วย แล้วเขาก็เชื่อว่าลึกๆคุณก็คิดเหมือนกัน อยากจะมาใช้ช่วงเวลาแบบโรแมนติกกับคุณน่ะนะคะเอออยากจะมากอดอยากจะมาหอมแก้มนะคะ อยากจะโชว์ด้านโรแมนติกกับคุณนะคะ ในความบางคนที่หน้าตึงราวกับฉีดโบท็อกซ์อะแต่ฉันก็โรแมนติกนะ อยากให้คุณรู้ I always think of our old days คิดถึงวันเก่าๆ วันที่เราสองคนเคยรักกันมากๆเลย